สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องเจมส์อัดสดเช่นเคยนะครับ วันนี้จะพามาชมวิธีการใส่ปุ๋ยไล่ร่องอ้อยนะครับ แบบประหยัดแรง ประหยัดแรงงานคนนะครับ เฮ้ย จะเป็นประมาณนี้นะครับ เอาเครื่องมาตั้งวางไว้ข้างหลัง โดยที่เราไม่ต้องแบกให้เมื่อยหรือปวดหลังนะครับ สาลี่มันเป็นสาลี่เครื่องฉีดยานะครับ ที่เราเคยทำคลิปไปแรกๆจะมีอยู่ เป็นเครื่องฉีดยาฆ่าหญ้าไล่ร่องอ้อยครับสาลี่ วางถังสองร้อยลิตร อันนี้เราก็เลยดัดแปลงมาวางเครื่อง หว่านปุ๋ยเครื่องพ่นปุ๋ยนะครับ เพื่อประหยัดแรงในการเดินฉีดนะครับ สาลี่กว้างเมตร เมตรสิบเซนนะครับเมตรสิบถึงเมตรยี่ไม่เกิน มันก็จะมีเหยียบอ้อยบ้างนิดหน่อยนะครับ ประหยัดแรงงาน แล้วก็งานเสร็จไวขึ้นนะครับ มีหน้าที่เติมปุ๋ยอย่างเดียว จะปรับออกมากออกน้อยก็ปรับได้เลยครับ แต่มันจะเสียเวลาตอนกลับรถหน่อยนึง นี่ครับมันก็จะประมาณนี้ ทั่วอยู่ครับ อันนี้ฉีดยาไล่ร่องไปแล้วนะครับ เราเลยต้องหญ้ามันยังไม่ตายดีครับเราเลยต้องรีบใส่เพราะว่าฝนมัน ฝนมันกำลังตกและดินมันกำลังชื้น เราก็ต้องรีบใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยนี่ต้องใส่ตอนดินเปียกๆนะครับ ถ้าดินแห้งๆนี่อย่าไปใส่ครับ อ้อยไม่จะไม่ได้กินปุ๋ยเลย ไปกับอากาศหมด แหมจบแล้วหนึ่งร่อง นี่ก็กลับรถนะครับ บรรทุกอ่อยได้บรรทุกบรรทุกปุ๋ยได้ ห้าลูกนะครับ อันนี้ก็โพดผมเองครับเช่าที่เขาทำอยู่ แอบอวดนิดนึง <laughs> อ่านี่เข้าร่องไว้อันนี้เข้าร่อง เข้าร่องเว้นร่องนะครับใส่ปุ๋ยทีละสองร่อง ถ้ามันออกน้อยไปก็ปรับเอาครับปรับเอา เป็นไงบ้างครับ นี่เป็นวิธี ประหยัดแรงงานนะครับ ใช้แรงงานคนน้อย มันก็ไม่น้อยหรอกแต่มันแค่ประหยัดแรงในการที่เราต้องมาแบก เมื่อก่อนผมก็แบกถังนี่แหละแล้วก็เดินพ่นเอาเหนื่อยครับไม่ไหว เลยต้องใช้แบบนี้นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ ก็ขอฝากช่องเจมส์อัดสดไว้ด้วยครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe มีความคิดเห็นอะไรดีๆใหม่ๆก็เม้นบอกกันไว้ได้ครับ หรือสนใจ รายละเอียดหรืออยากจะทำตามก็ ทักมาเม้นมา โทรมาได้ครับเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ ด้านล่างคลิปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ